คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องบอกว่าลูกสาวค่ะเขาก็แซวพ่อคุณผู้ชมคือคุณพ่อเขาเนี่ยนั่งดูโอลิมปิกทั้งวันเลยเขาถามว่าเคยแข่งกับเขาบ้างไหมเนี่ยคำตอบของคุณพ่อพีคมากค่ะเรื่องนี้กลายเป็นคลิปไวรัลบนโลกออนไลน์นะคะเพราะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะลงคลิปแซวคุณพ่อที่คุณพ่อเนี่ยนอนเฝ้าหน้าจอดูการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะจนต้องเข้าไปแซวพ่อซะหน่อยโอ้ยดูจังโอลิมปิกเนี่ยเคยไปกับเขาบ้างเปล่าเนี่ยแต่คำตอบของคุณพ่อนะคะโอ้โหบอกเลยพีคมากตอบสั้นๆแค่ว่าเคยโดยเธอระบุแคปชั่นค่ะบอกว่าใครทันไม่เด็กส่วนหนูยังไม่เกิดพร้อมติดแฮชแท็กก็คือขาวผ่องสิทธิชูชัยแล้วก็แฮชแท็กน้ำหวานลูกพ่อผ่องซึ่งชาวเน็ตบางคนก็เซอร์ไพรส์ค่ะเนื่องจากว่าคุณพ่อของสาวในคลิปดังกล่าวเนี่ยที่แท้คือขาวผ่องสิทธิชูชัยค่ะเป็นอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นของไทยก็คือตำนานคว้าเหรียญเงินแรกในโอลิมปิกเอ่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่สหรัฐนะคะหรือว่าสักประมาณ สี่สิบ ปีก่อนซึ่งหลังจากที่เลิกชกไปเนี่ยก็ยังเคยมาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงนะคะในขณะที่อีกคลิปเนี่ยลูกสาวก็รีวิวเหรียญเงินโอลิมปิกของคุณพ่อด้วยแถมงานนี้ขาวผ่องสิทธิชูชัยก็ยังเข้ามาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะที่หลายคนอยากรู้ว่าเงินรางวัลตอนนั้นเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่โดยขาวผ่องค่ะก็บอกว่าตอนนั้นน่ะเงินจากรัฐไม่ได้สักบาทเลยแต่เงินจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ
ตอนนั้นพ่อได้เงินรางวัลอะไรบ้าง
ตอนนั้นได้เงินหนึ่งล้านบาทจากผู้จัดการทีม แล้วก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้า ได้หลายรายการได้เยอะเลยแหละ แต่ว่าสวัสดิการจากภาครัฐยังไม่ได้ เพราะว่าเขายังไม่ได้ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ thainews ค่ะ